สดุดีบทที่107ข้อที่23ไปจนถึงข้อที่32นะคะ
บ้างก็ลงเรือไปในทะเล ทำอาชีพอยู่บนน้ำกว้างใหญ่ เขาได้เห็นพระราชกิจของพระเจ้าคือการอัศจรรย์ในที่น้ำลึก เพราะพระองค์ทรงบัญชาและทรงให้เกิดลมพายุ ซึ่งให้คลื่นทะเลกำเริบ คนเหล่านั้นถูกซัดขึ้นไปสู่ท้องฟ้า และลงไปสู่ที่ลึก ใจของเขาฝ่อไปในเหตุการณ์ร้ายของเขา เขาถลาและโซเซไปอย่างคนเมา และสิ้นปัญญาลง แล้วในความยากลำบากของเขา เมื่อเขาร้องทูลพระเจ้า พระองค์ทรงช่วยนำเขาออกจากความทุกข์ใจของเขา พระองค์ทรงกระทำให้พายุสงบลง และคลื่นทะเลก็นิ่ง แล้วเขาก็ยินดี เพราะเขามีความเงียบ และพระองค์ทรงนำเขามายังท่าที่เขาปรารถนา ให้เขาขอบพระคุณพระเจ้า เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ เพราะการอัศจรรย์ของพระองค์ที่มีต่อบุตรของมนุษย์
ค่ะ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่เป็นความจริง และขอบพระคุณพระองค์ที่ในเช้าวันนี้เราเชื่อแน่เหลือเกินว่าพระองค์ผู้ทรงพระชนอยู่และอยู่กับเราทั้งหลายทุกคน พระองค์จะทรงตรัสผ่านถ้อยคำของพระองค์ในเช้าวันนี้มาถึงเราทั้งหลายเป็นส่วนตัว ขอหูฝ่ายจิตวิญญาณที่จะเปิดออกรับรู้เสียงของพระองค์ รับรู้ถ้อยคำที่พระองค์จะทรงตรัสผ่านพระวจนะมาถึงเราทั้งหลายเป็นส่วนตัว และขอหัวใจที่เป็นยินดีที่จะซึมซับถ้อยคำของพระองค์ และที่จะนำไปเกิดผลในชีวิตของเราทั้งหลายเป็นส่วนตัวมากยิ่งขึ้น เราจึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เช้าวันนี้อยากจะพูดถึงเกี่ยวกับการช่วยกู้ของพระเจ้า พระองค์จะทรงช่วยกู้เราจากความล้มเหลวนะคะ เชื่อแน่ว่าพี่น้องที่เกิดก่อนปี 2540 ปี 2540 ใครยังไม่เกิดคะ อ๋อมีไม่กี่คนนะคะที่ยังไม่เกิด นอกนั้นเกิดแล้วนะคะ และก็ปี 2540 เป็นปีที่เรากำลังจะสร้างอาคารนี้ และปีนี้พี่น้องคงจะรู้ดีว่าเขาเรียกว่าปีอะไรคะ ฟองสบู่แตกใช่ไหมคะ นั้นก็ทำให้ธุรกิจการงานหลายที่หลายแห่ง จากคนที่ร่ำรวยที่สุดก็กลายมาเป็นคนจนที่สุด พี่น้องคงจะรู้จักชายคนนี้ดีนะคะ เขาอยู่ในช่วงเวลานี้ด้วย เขาชื่อศิริวัฒน์ วรเวชวุฒิคุณ เขาเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์เอเชียจำกัด แล้วเขาเป็นคนที่ถูกศาลสั่งเป็นบุคคลล้มละลาย เขามีหนี้ติดตัว เป็นพันล้านนะคะ แต่จากใจที่เขาไม่ยอมแพ้ เราจะเห็นว่าเขา ผันตัวมาขายแซนด์วิช เขาบอกว่าจากคนที่หาเงินได้วันละ10 ล้าน แต่กลับมาขายแซนด์วิช วันหนึ่งไม่กี่ร้อย เขาบอกเขาต้องสะพายกระเป๋าแซนด์วิชของเขาเดินตามถนน โดนไล่บ้าง โดนไล่อีกที่หนึ่งก็ไปอีกที่หนึ่ง มีวันหนึ่งเพื่อนของเขาที่เคยทำงานด้วยกัน เห็นเขาขายแซนด์วิชอยู่ ก็จอดรถและตะโกนถาม ไม่ใช่คำหนุนใจบอกเฮ้ยเดี๋ยวนี้มาขายแซนด์วิชแล้วเหรอ เขาบอกหัวใจของเขาเหี่ยวลง แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาก็ขายแซนด์วิชต่อไป 20 ปีผ่านไปพี่น้องเขาสามารถปลดหนี้ได้เป็นพันล้าน ธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับขายแซนด์วิชนี่กลายเป็น ธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ เราจะเห็นว่าการทำการค้าการค้าขายหรือการเป็นนักธุรกิจ ไม่ว่าเราจะทำงานด้านบริการขายบริการ หรือขายสิ่งของก็ตาม หรือแม้แต่ชีวิตของเราเอง เราอาจจะไม่ทำธุรกิจ แต่ช่วงชีวิตของเราทุกๆคน เขาบอกว่ามันมีขึ้นมีลง ชีวิตมีขึ้นมีลง เหมือนในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้พูดถึง บ้างก็ลงเรือไปในทะเลทำอาชีพอยู่บนน้ำกว้างใหญ่ บุคคลนี้ทำการค้าที่ยิ่งใหญ่ส่งออกด้วย ถ้าจะเปรียบในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ชีวิตเราทุกคนก็เป็นเหมือนทะเล ที่มีคลื่นอยู่เสมอ อาจจะคลื่นเล็กคลื่นน้อย อาจจะคลื่นใหญ่นะคะ ชีวิตมีขึ้นมีลง ไม่ว่าเราจะทำงานในด้านการค้าการขายอะไรก็ตาม หรือแม้แต่ชีวิตของเราที่ดำเนินอยู่ทุกวัน เราอาจจะเป็นลูกจ้างก็ได้ มันไม่มีชีวิตใครที่จะราบเรียบเสมอไป เหมือนทะเลมันก็สงบชั่วครู่ เดี๋ยวมันก็มีคลื่นอีก เราต้องเตรียมตัวพร้อมที่จะรับกับมัน ชีวิตคนเราก็เป็นเหมือนทะเลที่มีคลื่นอยู่เสมอ ทะเลไม่ค่อยจะสงบนานๆ บางครั้งเรามีความสุขมีความสงบชั่วครู่ชั่วยาม เราก็ต้องเจอกับปัญหาอีกแล้ว ให้เรารู้แต่ว่าชีวิตกับปัญหาเป็นของคู่กัน เราอาจจะไม่ชอบมันแต่มันก็ติดตามเราอยู่เสมอ และเราไม่สามารถที่จะยึดติดอะไรในโลกนี้ได้เลย จึงมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่บอกว่า เคยรวย เคยมีชื่อเสียง เคยเป็นคนที่โด่งดัง เคยเป็นคนที่มีอำนาจ เคยเป็นคนที่มีเงินและมีทรัพย์สมบัติมากมาย นั่นก็หมายความว่าเขาเคยมี แต่ปัจจุบันอาจจะไม่มี หรืออาจจะมีอีกก็ได้ อยู่ในช่วงที่สุขภาพไม่ค่อยดีต้องต่อสู้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็เหมือนกัน สุขภาพก็ไม่ได้ดีตลอด บางครั้งก็มีช่วงที่ไม่ดี และช่วงชีวิตของดิฉันไม่เคยแย่เท่ากับครั้งนี้เลย แต่ก็ขอบพระคุณพระเจ้าที่เราเชื่อแน่ว่ามันก็จะไม่แย่แบบนี้ตลอดไป เอาไม่มีใครเห็นด้วยกับดิฉันเลย หรือว่าอยากจะให้ดิฉันแย่ตลอดไป และพี่น้องจะสูญเสียดิฉันไปนะถ้ามันแย่กว่านี้ โอเคนะคะ มันมีแย่แล้วมันก็ต้องมีดีขึ้นอีก มันมีดีขึ้นบางทีก็มีแย่อีก มันไม่ว่ามันจะแย่หรือมันจะดีหรือมันจะดีมันจะแย่ เราก็ยังดำเนินชีวิตอยู่ปกติ เอเมน เราต้องรับกับมันให้ได้ เอเมน ที่ที่ไม่มีปัญหาคือที่ไหน สวรรค์ ที่ที่ชีวิตจะไม่ต้องขึ้นขึ้นลงลงที่ไหน สวรรค์นะคะ ฉะนั้นก็เวลาที่แย่ก็คิดถึงสวรรค์เยอะๆหน่อยนะคะ เพื่อจิตใจของเรามันจะไม่ดิ่งลงนะคะ ชีวิตของเราให้จำไว้ให้ดีมีขึ้นมีลงนะคะ เมื่อเวลาที่เราขึ้นให้คิดถึงมันจะลงเหมือนกัน ชีวิตย่อมมีปัญหา และในพระเจ้าของพระเจ้าในข้อที่ 24 เขาได้เห็นพระราชกิจของพระเจ้าคือการอัศจรรย์ในที่น้ำลึก คนคนนี้ทำธุรกิจเขาเคยมีประสบการณ์กับพระเจ้า เขาเคยได้รับการช่วยเหลือจากพระเจ้า พระเจ้าเคยทำการอัศจรรย์ในชีวิตของเขา ไม่ใช่ว่าเขาไม่เคยมีประสบการณ์กับพระเจ้า ทุกครั้งที่เราประสบปัญหาส่วนมากเราจะพึ่งพระเจ้าอยู่แล้ว แต่อาจจะมีน้อยคนที่เมื่อเรามีปัญหาเราเดินห่างจากพระเจ้าไปละทิ้งพระเจ้า มีน้อยคนแต่ส่วนมากเราเลือกที่จะเดินเข้าหาพระเจ้า ยิ่งมีปัญหามากเท่าไหร่ เรายิ่งต้องเข้าหาพระเจ้าและพึ่งพาในพระเจ้า เหมือนชายคนนี้เพื่อเขาจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า นี่เป็นเรื่องปกติ เมื่อเรามีปัญหาเราร้องหาพระเจ้า เหมือนบทเพลงที่เขาร้องบอกว่ายามมีทุกข์มักเรียกหาพระเจ้า แต่ยามมีสุขล่ะคะ ชีวิตมีขึ้นมีลง เมื่อลงเราพึ่งพระเจ้า แต่เมื่อขึ้นล่ะคะ เมื่อชีวิตขาขึ้น เราทำอะไรคะ ยามทุกข์ยามลงเราพึ่งพระเจ้า แต่ส่วนมากขาขึ้น เมื่อเราประสบความสำเร็จ เมื่อเราร่ำรวย เมื่อเรามีชื่อเสียง ฐานะการงานการเงินของเรามักจะมั่นคงและจะดีขึ้น ส่วนมากเราอธิษฐานไหมคะ เราจะแสวงหาพระเจ้าไหมคะ เราจะพึ่งพระเจ้าไหม นี่แหละคืออันตรายสำหรับชีวิตของคนขาขึ้น เมื่อขาขึ้นในชีวิตของเรา เมื่อเราประสบความสำเร็จ เมื่อเรามีเงิน เมื่อเรามีฐานะ มีตำแหน่ง มีหน้าที่ มีอำนาจ ส่วนมากเราจะไม่พึ่งพระเจ้า เราจะไม่อธิษฐานขอพระเจ้านำทาง เราจะไม่อธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราในการใช้ทรัพยากรที่พระเจ้าให้กับเรา เราจะไม่อธิษฐานขอพระเจ้าช่วยเราในการใช้เงินว่าเราจะใช้อย่างไร เราเปรมเลย วางแผนเลย เราได้มาแสนเราวางแผนใช้1 ล้าน เตรียมหนี้ไว้เลย หรือไม่ว่าเราจะทำอะไรมันคล่องไปหมด เราไม่ต้องพึ่งพระเจ้า นี่เป็นเหตุที่อันตรายสำหรับชีวิตของเราเมื่อเราขาขึ้น เราไม่ค่อยพึ่งพระเจ้า เราไม่ได้ขอสติปัญญาจากพระเจ้าในการใช้ทรัพยากรนั้น ที่จะเกิดผลในทางพระเจ้าที่เกิดประโยชน์ในชีวิตของเรา และเพื่อมันจะอยู่กับเราได้ตลอดไป ส่วนมากเราจะเห็นว่าชีวิตขาขึ้นนำบาปอย่างหนึ่งมาสู่ชีวิตมนุษย์ คือความหยิ่งจองหอง น้อยคนที่ท่านจะเห็นคนที่ร่ำรวยและถ่อมใจนะคะ น้อยมากคนร่ำรวยที่ถ่อมใจ คนมีอำนาจที่ถ่อมใจ คนที่ประสบความสำเร็จที่ถ่อมใจ ส่วนมากเราจะให้สิ่งเหล่านี้เปลี่ยนชีวิตของเรา อาจารย์เปาโลได้พูดถึงเคล็ดลับในการใช้ชีวิตก็คือว่า ไม่ว่าเขาจะประสบความอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าเขาจะมีทุกสิ่งทุกอย่าง เขาพอใจ หรือเมื่อเขาไม่มีอะไรเลย เขาก็พอใจ นั้นเป็นท่าทีในใจต่อสิ่งที่เรามีที่เราเป็น สิ่งนั้นจะไม่มีผลกระทบถึงจิตใจของเรา แต่ส่วนมากเมื่อเราใช้ชีวิตขาขึ้น สิ่งที่เรามีที่เราเป็น มันมักจะเปลี่ยนนิสัยและเปลี่ยนชีวิตของเราและเปลี่ยนจิตใจของเรา ให้แข็งกระด้าง ส่วนมากเราจะใช้ทรัพยากรของพระเจ้าไปในทางที่ไม่ถูกต้อง หลายครั้งเมื่อเรามีขึ้นเราฟุ่มเฟือย เราใช้แบบคนหน้าใหญ่ เราใช้เงินเพื่อสร้างบารมีเรา เราใช้เงินเพื่อจะสร้างบุคคลที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา เป็นบารมีของเรา แทนที่เราจะให้เกียรติกับพระเจ้า เรากลับใช้เงินนั้นสร้างเกียรติให้กับตัวเราเอง อันนี้จึงเป็นอันตรายสำหรับชีวิตของคนที่ขาขึ้น เพราะเขาจะไม่พึ่งพระเจ้า เขาจะพึ่งสิ่งที่เขามีที่เขาเป็น จึงอันตรายสำหรับเขา ฉะนั้นจึงเกิดเหตุข้อที่ 25 ขึ้นมา
เพราะพระองค์ทรงบัญชาและทรงให้เกิดลมพายุ ซึ่งคลื่นในทะเลกำเริบ คนเหล่านั้นถูกซัดขึ้นไปสู่ท้องฟ้าและลงไปสู่ที่ลึก ใจของเขาฝ่อไปในเหตุการณ์ร้ายของเขา เขาถลาและโซเซไปอย่างคนเมาและสิ้นปัญญาลง แล้วในความยากลำบากของเขา เมื่อเขาร้องทูลพระเจ้า พระองค์ทรงช่วยนำเขาออกจากความทุกข์ใจของเขา
เมื่อชีวิตเราขึ้นและเราตกอยู่ในสภาวะชีวิตเช่นนี้ เราหยิ่งพยอง เราใช้ทรัพย์สินของเงินทองที่พระเจ้าอวยพรมาอย่างตามใจปรารถนาของเรา และเราใช้ทรัพย์สินของเงินทองเหล่านั้นสร้างเกียรติให้กับตัวเราเอง เมื่อชีวิตของเราลื่นไถลและถลาไปถึงขนาดนั้น พระเจ้าไม่ไว้ พระเจ้าไม่ปล่อยเพราะพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ในที่เป็นถ้อยคำของพระเยซูที่ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าได้สิ่งของทั้งโลกแต่ต้องเสียชีวิต จะมีประโยชน์อะไร ถ้าเราแสวงหาทรัพย์สินของเงินทองในโลกนี้เราร่ำรวยมหาศาลเรา มีทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เราสูญเสียชีวิตนิรันดร์ ไม่มีประโยชน์อะไร ในพระธรรมยากอบบอกว่าพระเจ้าทรงห่วงจิตวิญญาณ ที่อยู่ในเรา ฉะนั้นหลายครั้งที่ชีวิตของเรากำลังถลาเกือบจะแฉลบออกจากทางของพระเจ้า เพราะสิ่งที่มีอยู่ในโลกนี้พระเจ้าจึง บังคับ คลื่นพิเศษขึ้น ปัญหาพิเศษขึ้นไม่ใช่ปัญหาแบบคนอื่นที่เจอกัน พระเจ้าจึงให้ปัญหาเกิดขึ้น พระเจ้าบังคับบัญชาให้คลื่นมาอย่างแรง ลมพายุนี้ปัญหานี้ไม่ใช่ปกติธรรมดา เป็นสิ่งที่มาจากพระเจ้าเพื่ออะไร เพื่อช่วยกู้คนของพระเจ้าที่กำลังอยู่ในคลื่นขาขึ้น และกำลังจะหลงลืมพระเจ้า เราส่วนมากจะหลงลืมพระเจ้าช่วงที่ เราอยู่สบายเรามีทุกอย่าง หลายครั้งนี่เป็นเหตุที่พระเจ้าต้องเอาสิ่งนั้นออกจากชีวิตของคนคนนั้น เพื่อเขาจะหันกลับมาหาพระเจ้า และบางครั้งเราต้องถามว่าพระเจ้ามีจริงหรือเปล่า หรือเราไม่สงสัยการทรงพระชนม์อยู่พระเจ้าแต่เราถามว่าพระเจ้าช่วยเราได้ไหม เมื่อเราร้องทูลพระเจ้า พระเจ้าของพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงฟังในพระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวถึงว่าคนจนคนนี้ร้องทูลพระเจ้า พระเจ้าทรงฟัง คนสิ้นเนื้อประดาตัวคนนี้ร้องทูลพระเจ้า พระเจ้าทรงฟัง เอเมน เมื่อเราร้องกับพระเจ้าจากหัวใจของเรา ไม่ใช่จากปาก บางครั้งคำพูดที่ออกจากปากไม่ได้ออกจากใจ พระคัมภีร์ถึงสอนเราว่า เวลาอธิษฐานอย่าพูดพล่อยๆ คำว่าพูดพล่อยๆหมายความว่าไม่ได้ผ่านตรงนี้ ออกจากแค่ปาก เราจะเห็นคนพูดพล่อยๆมากมาย พูดและไม่ทำ พูดและไม่เป็นความจริง พูดเรื่อยเฉยเราพูดเรื่อยเฉยเราสัญญาเราบอกกับคนคนนู้นคนนี้ เราจะทำอะไร เราจะช่วยอะไร เราเป็นคนอย่างไร หลายครั้งเราไม่ได้สนใจแม้แต่คำพูดของเราที่พูดออกไป แล้วต้องรับผิดชอบ พระเจ้าของพระเจ้าบอกคำพูดของเราทุกคำเราต้อง รับผิดชอบ ดิฉันเริ่มจะมา ตระหนักว่า เราต้องระมัดระวังในการอธิษฐานขอจากพระเจ้าด้วย สิ่งที่เราขอพระเจ้าตอบแน่นอน แต่วิธีการตอบของพระเจ้าบางครั้งไม่ใช่เป็นวิธีการที่เราคิด เราขอพระเจ้าช่วยให้เราที่จะมีความรักต่อคนเป็นจำนวนมากมากขึ้น รักคนที่ไม่น่ารักพระเจ้าเลยส่งคนที่ไม่น่ารักจริงๆ มาอยู่ร่วมงานกับเราทั้งเห็นแก่ตัวทั้งเอาเปรียบ สารพัดเลย เราอธิษฐานแทนที่พระเจ้าจะให้หัวใจของเราเปี่ยมไปด้วยความรักของพระองค์ซาบซึ้งในความรักของพระองค์ในแต่ละวันแต่พระเจ้ากลับส่งคนที่ไม่น่ารักเลยมาอยู่ใกล้ตัวเรา เพื่อเราจะรักคนนั้นได้ฉะนั้นวิธีการตอบคำอธิษฐานของพระเจ้าไม่เหมือนที่เราคิด ชายคนนี้ร้องทูลขอต่อพระเจ้าแน่นอนพระเจ้าตอบ สิ่งแรกพระเจ้าทำอะไรกับเขาคะพระเจ้านำเขาออกจากอะไรคะ
ความทุกข์ใจของเขา
ความทุกข์ใจการช่วยกู้ของพระเจ้าสิ่งแรกพระเจ้าจะช่วยที่ใจ ใจสำคัญมากพี่น้องพระเจ้าจะช่วยเราเอาความทุกข์เอาความเครียดเอาความกดดันเอาปัญหาเอาจิตใจที่อ่อนแอท้อแท้ใจที่สิ้นหวังใจที่ไม่สู้แล้วใจที่บอกว่าไม่เอาแล้วพระเจ้าจะช่วยกู้เอาสิ่งเหล่านี้ออกจากใจของเราสิ่งสำคัญที่สุดที่ใจถ้าใจไม่สู้แล้ว ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ แต่คนที่ใจสู้ต่อให้ปัญหาใหญ่ขนาดไหนเขาก็สามารถที่จะฝ่าฟันไปได้จริงไม่จริง คนที่เผชิญปัญหาที่หนักๆใจเขาแย่มากบางคนถึงกับหมดหวังแทบจะไม่ลุกขึ้นมาที่จะทำอะไรเลย บางคนอยากจะใช้ชีวิตไปวันๆฆ่าเวลาไป พระเจ้าไม่พอพระทัยใจเช่นนี้ เพราะพระเจ้าต้องการคนของพระองค์ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพในโลกนี้เพื่อจะแสดงให้คนอีกมากมายที่ไม่มีพระเจ้าได้รู้จักกับพระเจ้าผ่านชีวิตของเราว่าชีวิตที่มีพระเจ้ากับชีวิตที่ไม่มีพระเจ้านั้นมันต่างกันเราจะเผชิญปัญหาที่เหมือนกันแต่ท่าทีต่อการเผชิญปัญหาจะต่างกัน ในพระวจนะของพระเจ้าจึงได้กล่าวไว้ว่า สันติสุขในใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญในพระธรรมฟีลิปปีบอกว่าให้เราทูลเสนอความปรารถนาของเราทุกอย่างต่อพระเจ้าด้วยการอธิษฐานการวิงวอนและการขอบพระคุณตอนท้ายว่าอย่างไรคะแล้วสันติสุข ซึ่งเกินความเข้าใจ เกินที่เราจะทำได้เกินที่เราเคยสัมผัสมาก่อนจะหลั่งเข้าสู่จิตใจของเรา เมื่อสันติสุขจากพระเจ้าหลั่งเข้าสู่จิตใจของเรา อะไรจะตามมาคะ ข้อ29พระองค์ทรงทำให้พายุสงบลง ใจที่สงบแม้จะอยู่ท่ามกลางพายุ ก็สงบได้ใช่ไหมคะ แต่ใจที่ไม่สงบต่อให้ไม่มีพายุ เขาก็ยังไม่สงบ ชายคนนี้พระเจ้าช่วยกู้เขาออกจาก พายุใหญ่แล้ว ใจเขายังไม่สงบ พายุที่ใจเขายังอยู่พายุข้างนอกมันสงบแล้วแต่ใจของเขายังไม่สงบพระเจ้าจึงต้องการช่วยกู้ใจของเขาให้สงบและสันติสุขของพระเจ้าครอบครองใจ แล้วอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อมีสันติสุขสติปัญญาจากพระเจ้าจะมา ถ้าใจไม่สงบสติ ปัญญาจากพระเจ้าไม่มานะคะต่อมาข้อที่30เดี๋ยวให้อ่าน
แล้วเขาก็ยินดีเพราะเขามีความเงียบ และพระองค์ทรงนำเขามายังท่าที่เขาปรารถนา ให้เขาขอบพระคุณพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์เพราะการอัศจรรย์ของพระองค์ที่มีต่อบุตรของมนุษย์
ค่ะแล้วให้เขายินดีอาจารย์เปาโลบอกว่าจงชื่นชมยินดี อยู่เสมอ ข้าพเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิดนั่นหมายความว่า ความชื่นชมในยินดีในที่นี้ไม่ได้หมายว่าคุณนั่งยิ้มอยู่ตลอดนะคะ หรือหัวเราะอยู่ตลอด ถ้าเรานั่งยิ้มอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงผิดปกติแล้วนะคะ มันไม่ใช่ชื่นชมยินดีในพระเจ้า ความชื่นชมยินดี ไม่ได้แสดงออกถึงการหัวเราะการยิ้มแต่อยู่ในใจของเรา กับพระเจ้า ส่วนมากเราจะชื่นชมยินดีอะไรคะ ในทรัพย์สิ่งของที่เราได้รับ สิ่งภายนอกกายแต่ตอนนี้พระเจ้าอยากจะให้ชื่นชมยินดีข้างในแม้ไม่มีอะไรเลยแล้วก็ชื่นชมยินดีได้ เพราะชื่นชมยินดีกับใครในพระเจ้า เนหะมีได้ประกาศกับคนที่กำลังสร้างกำแพงบอกว่า ความยินดีในพระเจ้าเป็นอะไรคะ ความยินดีในพระเจ้าเป็นพลังเป็นกำลัง ทำให้เรามีกำลังใจขึ้นมา เพราะเรามองไปที่พระเจ้า แล้วเมื่อเรามีความยินดีความเงียบความสงบก็ตามมาเอเมน สิ่งที่สำคัญที่สุดที่พระเจ้าจะแก้ปัญหาคือพระเจ้าจะแก้ที่ตัวเราก่อน เราไม่ต้องไปขอให้พระเจ้าให้เงินเราเยอะๆไม่ต้องขอให้ธุรกิจกับเราไม่ต้องขอให้เปลี่ยนคนโน้นคนนี้ไม่ต้องขออะไรมากมายแต่พระเจ้าต้องการเปลี่ยนตัวเรา ถ้าปัญหาที่ผ่านมาเพราะคุณใช้เงินไม่ถูกต้องนะถ้าคุณไม่เปลี่ยนที่คุณนะพระเจ้าอวยพรมันก็ใช้ไม่ถูกต้องมันก็หมดไปอีก ใช่ไหมคะ พระเจ้าต้องการเปลี่ยนตัวเราก่อนสิ่งแรกพระเจ้าเปลี่ยนตัวเราว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเกิดมาจากอะไร หาสาเหตุให้ได้ชายคนนี้ต้องรู้ตัวแล้วว่า หลงระเริงไปขออภัยด้วยพระองค์เจ้าค่ะ เคยหลงระเริงไหมคะระวังนะเดี๋ยวจะรื่นถลา แล้วความหายนะมันจะมาถึงเรา ต่อมาในปลายข้อที่30บอกว่า พระองค์ทรงนำเขามายังท่าที่เขา ปรารถนา ชายคนนี้ อาจจะไปถึงท่าฝั่งโน้นหรืออาจจะกลับมาถึงท่าที่เดิมก็ได้ เขาต้องมาเริ่มต้นที่ท่า ไม่ใช่เริ่มต้นกลางทะเล เขาต้องกลับมาเริ่มต้นใหม่ ที่ท่าในจุดเริ่มต้นของเขา ดิฉันให้ดูตัวอย่างของ ชายที่ขายแซนด์วิชใช่ไหมคะ มีคนมากมายที่เขาประสบความล้มเหลวจากการทำธุรกิจหรือทำงานอะไรก็ตาม พอเขามีกำลังขึ้นมาแก้ปัญหาเขาก็จะมุทะลุดันทุลังทำอยู่แบบเดิมๆไม่คิดที่จะเปลี่ยน ถ้าชายคนนี้ถ้าเขาไม่มาขายแซนด์วิชกลับไปเล่นหุ้นเหมือนเดิม อาจจะเป็นไปได้อาจจะเจ๊งมากกว่าเดิมอีก เราควรจะเป็นคนที่พร้อมอยู่เสมอที่จะเปลี่ยน ปรับเปลี่ยนชีวิตของเรา ชายคนนี้อาจจะไม่ไปทำการค้าลงทะเลเหมือนเดิม เราต้องให้พระเจ้านำในชีวิตของเรา หลายครั้งเราล้มเหลวเพราะเรานำเราคิดเราวางแผนเราคิดว่าเราแน่เราเจ๋งเราเก่งเราชัวร์ธุรกิจนี้เราชัวร์อยู่แล้วเราทำได้แต่สักวันหนึ่งมันจะมาถึงจุดที่เราจนปัญญา ทุกเรื่องราว ไม่มีใครที่เก่งตลอดไม่มีใครที่รู้ทุกเรื่อง ไม่มีใครที่จะสามารถเดินไป โดยไม่ประสบปัญหาที่หมดปัญญาแต่เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์เราหมดปัญญาแต่พระเจ้า เป็นจุดเริ่มต้นของปัญญาของเราให้เรามาเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าพี่น้อง เริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า อย่าเพิ่งไปขวัญขวายแล้ววิ่งแล้วก็เครียด โดยการไม่เอาพระเจ้าเหมือนเดิมสิ่งของในโลกนี้ทำให้เราห่างจากพระเจ้าพอเราสูญเสียมันไปเราก็ดิ้นแล้วก็กระวนกระวายทุรนทุรายที่จะได้มันกลับมาเหมือนเดิม เราก้าวผิดแล้วเราต้องกลับมาเริ่มต้นที่พระเจ้า เอเมน พระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นที่ถูกต้อง ที่ผ่านไปที่มันเป็นมหาปัญหานั้นเราจะน่าจะรู้ความผิดพลาดความบกพร่องของเราที่สำคัญที่สุดถ้าสิ่งเหล่านั้นไม่ช่วยให้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของคุณดีขึ้นคุณระวัง ถ้าสิ่งที่คุณมีคุณเป็นไม่ช่วยให้จิตวิญญาณของคุณเติบโตขึ้นคุณต้องระวัง เพราะสิ่งเหล่านั้นมันจะดึงคุณออกห่างจากพระเจ้าและทำลายชีวิตจิตวิญญาณของคุณในที่สุด พระเจ้าเป็นจุดเริ่มต้นเสมอในชีวิตของเรา ในพระเจ้าไม่มีคำว่าสายชายคนนี้เขากลับมาเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้า เขามีท่าทีที่ถูกต้องกับพระเจ้า เขาปิติยินดีในพระเจ้าแล้ว เขาไม่ปิติยินดีกับ เรือสินค้า ที่เขากำลังส่งออกไปแล้วพระเจ้านำ เขามายังท่าที่ปาตาลาเอเมน การเริ่มต้นกับพระเจ้า พระเจ้าจะนำเราไปจากจุดมุ่งหมายที่เราต้องการเอเมน พระเจ้าใส่ใจในชีวิตของเราพี่น้องพระเจ้าสนใจเรา จิตวิญญาณจิตใจและร่างกายของเรา พระเจ้าสนใจ ไม่ใช่พระเจ้าสนใจแต่จิตวิญญาณและไม่ใส่ใจเราในฝ่ายร่างกายและจิตใจพระเจ้าใส่ใจมีคำสัญญามากมายเกี่ยวกับฝ่ายร่างกายด้วย มีคำสัญญามากมายเกี่ยวกับจิตใจด้วยมีคำสัญญามากมายเกี่ยวกับจิตวิญญาณด้วย เพราะว่าทั้งสามอย่างนี้เป็นตัวเราที่พระเจ้ารักและห่วงใยเอเมน ถ้าพระเจ้าไม่รักและห่วงใยในร่างกายเราพระเจ้าจะรักษาโรคเราทำไมใช่ไหมคะ นั่นคือความรักของพระเจ้าฉะนั้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา อาจจะเป็นคลื่นปกติที่เหมือนคนในโลกนี้เจอ อาจจะเป็นเหมือนสึนามิในชีวิตของเรา ให้เราคิดถึงสิ่งเหล่านั้นว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร ถ้าเกิดมาจากความบกพร่อง ถ้าเกิดมาจากเพราะเราเหินห่างจากพระเจ้า เรายิ่งมีสิ่งเหล่านั้น เรายิ่งห่างจากพระเจ้า โอ้ ธุรกิจยุ่งมากมาย ไม่มีเวลามาหาพระเจ้า ธุรกิจยุ่งมากมาย ไม่มีเวลานมัสการพระเจ้า ระวัง ถ้าคุณพูดคำนี้เมื่อไหร่ สิ่งเหล่านั้นมันจะหลุดมือจากคุณไป ให้เราเริ่มต้นกับพระเจ้าใหม่ เริ่มต้นที่พระเจ้าด้วยท่าทีที่ถูกต้อง แล้วพระเจ้าจะนำเราไปสู่เป้าหมายและจุดมุ่งหมายในชีวิตของเรา เอเมน นะคะ เมื่อเราผ่านสถานการณ์เหล่านั้นไปแล้ว ให้เราขอบพระคุณพระเจ้า เพราะอะไรคะ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ เราเคยได้ยินแม่พ่อที่พูดกับลูกไม่ถูกต้อง พอเราเห็นลูกดื้อไม่เชื่อฟัง เรามักจะพูดคำไหนคะ เดี๋ยวแม่ไม่รักนะ เดี๋ยวพ่อไม่รักนะ ถ้าเราดื้อมากๆ ไม่เชื่อฟังมากๆ เขาก็บอกว่า ไม่รักแล้ว ตัดหางปล่อยวัดไปเลย สำหรับพระเจ้าพี่น้องไม่ว่าเราจะทำตัวน่าเกลียดขนาดไหน ไม่น่ารักเลยสำหรับพระเจ้า สิ่งที่เรามีที่เราเป็นที่เราทำไม่มีผลต่อความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา เอเมน ไม่ได้ลดน้อยลง และไม่ได้เพิ่มขึ้น เพราะความรักของพระองค์ที่มีต่อเราเต็มร้อยอยู่แล้ว เอเมน และการอัศจรรย์ก็ยังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา เอเมน เอเมน ถ้าเรากลับมาเริ่มต้นกับพระเจ้า การอัศจรรย์ก็ยังจะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ฮาเลลูยา ดังนั้นให้เราสรรเสริญพระเจ้า ให้เราขอบคุณพระเจ้า และที่สำคัญที่สุด เล่าประสบการณ์นี้ให้คนได้รู้ในที่ประชุมของชุมชน ให้เราประกาศ ให้เราเป็นพยานต่อหน้าชุมชน ถึงความบกพร่อง ความผิดพลาด ความดีของเราก็ตาม เราไม่ต้องอาย คราวที่แล้วดิฉันพูดไปแล้วว่าแม้แต่เราทำบาป และเราได้รับการตีสอนจากพระเจ้า เรายังต้องเล่าให้คนอื่นฟังเลยบอกว่าอย่าทำเหมือนเรา แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ดีเราก็บอกว่าให้ทำเหมือนเรา เอเมน ให้เราที่จะไม่หยุดในการที่จะประกาศและเล่าสิ่งที่พระเจ้าทรงกระทำการดีหรือการไม่ดีสำหรับชีวิต การไม่ดีในที่นี้ก็คือเราทำไม่ดี และสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเรา ไม่ใช่ว่าพระเจ้าทำไม่ดีนะคะ ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเรา ให้หลุดพ้นจากความล้มเหลว จากหลุมแห่งความผิดหวัง จากหลุมแห่งความท้อใจ จากหลุมแห่ง จิตใจที่ไม่มีกำลัง พระเจ้าพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับเรา ก้าวต่อไปเอเมน และพระเจ้าจะนำเราไปถึงจุดมุ่งหมายที่เราปรารถนา ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ที่ดำรงเป็น สำหรับพระหัตถ์ของพระองค์ก็ไม่พรากไปจากชีวิตของลูกๆของพระองค์ แม้เราอาจจะไม่เป็นคนที่น่ารักเลยแต่ความรักของพระองค์ก็ยังมีเต็มเปี่ยมเสมอในชีวิตของเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระหัตถ์ของพระองค์ไม่สั้นเกินไปที่จะเหยียดออกมาแตะต้องเราและช่วยฉุดเราออกมาจากหลุมเหล่านั้นเพื่อเราจะมีความหวังใจในพระเจ้าเพื่อเราจะเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าได้ทุกเวลาทุกที่และทุกโอกาสในชีวิตของเราขอพระเจ้าทรงเจิมหัวใจพี่น้องของข้าพระองค์ในเช้าวันนี้ที่อาจจะฝ่อลงที่อาจจะท้อแท้อาจจะถอยไปในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์ขอการทรงเจิมการทรงแตะต้องการทรงสัมผัสในหัวใจของเขาที่เขาจะมีความหวังใจในพระเจ้าขึ้นมาใหม่ด้วยฤทธิ์เดชอำนาจของพระองค์ และเราเชื่อแน่เหลือเกินว่าการอัศจรรย์ของพระองค์จะไม่หยุดไปจากชีวิตของเรา และปากของเราจะประกาศถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ตลอดชีวิตวันคืนของเราเอเมนเราจึงสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน